คลิปนี้เราจะมาสร้างตัว Footprint นะครับ เพื่อมารองรับกับขา VR ตัวนี้นะครับ Trimpot ตัวนี้นะครับ ให้เรียนไปที่ไฟล์และก็ New แล้วก็เลือกเมนูที่ชื่อว่า Footprint ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นก็ให้ เซฟค่าขึ้นมาครับ เซฟเป็น ค่าที่เราต้องการหาง่ายๆนะครับ ผมเขียนเป็น เซฟให้ตัวเองหาง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นก็เซฟไปเลยครับ เรียบร้อยครับ การสร้าง Footprint ขึ้นมารองรับกับตัวอุปกรณ์หรือตัว Component นะครับ นักเรียนต้องสร้างให้ ตรงตาม Data Sheet ที่เรา ค้นหามานะครับ ถ้าเพี้ยนมีการ เลื่อนไปซ้ายขวาเป็นมิล2มิล2 3มิลเนี่ยมีผลต่อการใส่ของตัวอุปกรณ์ครับทำให้ตัวอุปกรณ์ไม่สามารถใส่เข้าไปในแผ่น PCB ได้ครับ เพราะฉะนั้นเราไปดู Data Sheet ได้เลยครับ ระยะห่างของขาของ ตัว Trimpot หรือตัว VR ที่เป็นเกือกม้านะครับ เห็นไหมผมซูมให้ดูใกล้ๆหน่อยนะครับ เป็นแบบนี้ครับ นี่ขา1กับขา3นะจะห่างกัน 5 มิลครับ ระหว่างขา1กับขา3นะจะห่างจากขา2ที่อยู่ตรงกลางขึ้นไปข้างบนนี้ครับ 5 มิลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะเบลอๆหน่อยครับ ผมเอามาเขียนใน Visio ได้เป็นลักษณะนี้ครับ ช่วยกันดูหน่อยครับ เป็นแบบนี้นะครับ ขา1กับขา3นะครับ เห็นไหมขา1กับขา3จะอยู่ในแนวเดียวกัน ห่างกัน 5 มิลนะครับ 5 มิลลิเมตรเนี่ยนะครับ แล้วก็ขา1ขา3นะครับจะ อยู่ห่างจากขา2หรือว่าขา2อยู่ห่างจากขา1ขา3นะครับ ก็คือ 5 มิลลิเมตรเหมือนกัน อย่างนี้นะครับ ห้ามเพี้ยนนะครับ ถ้าเป็น 6 เป็น 7 หรือว่าเป็น 2 3 เนี่ย เพี้ยนเลยนะครับ ไม่สามารถใส่ตัวอุปกรณ์เข้าไปได้ใน บนบอร์ด PCB เลยนะครับไปต่อเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา ให้เราไปเอา pad มา1 pad ครับ ผมเอา pad มานะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ผมตั้งตรงไหนก็ได้ครับ และก็ไปดูก่อนนะครับคือเบอร์1เลข1นี่นะครับ หลังจากนั้นผมต้องการขยาย pad ให้มันใหญ่ขึ้นมานิดนึง ผมไปเปลี่ยนเมนูจาก unit ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนหน่วยจากมิลลิเป็นมิลก่อนนะครับ แล้วก็ผมใส่สักประมาณ ตอนนี้มันอยู่ที่ 60 ครับ default มาผมใส่สักประมาณขอเป็น 110 มิลก่อนนะครับ ให้มันใหญ่ขึ้นมานิดนึงก่อน เพราะว่า pad ตัวนี้สามารถไปย่อขยายในการดีไซน์จริงๆ สามารถย่อขยายให้เล็กใหญ่ได้นะครับ หลังจากนั้นผมก็ จากการเซฟปุ๊บเรียบร้อยครับ มันก็จะวิ่งมาอยู่ตรงกลางได้ เพราะฉะนั้นที่ผมพูดไปเมื่อกี้คือ 1 กับ 3 นะห่างกัน 5 มิลลิเมตรถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมจะสร้าง 2 ก่อนนะครับ ผมจะเอา pad 2มาก่อน ให้นักเรียนไปกลับไปเปลี่ยนเมนูตรงนี้นะครับ unit ตรงนี้ให้กลับมาเป็นมิลลิก่อนนะครับผมเปลี่ยนเป็นมิลลิเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเป็นมิลลิเรียบร้อยปุ๊บครับ ให้นักเรียนไปดูเมนูฝั่งขวามือที่มันเขียนว่า snap size ครับตรงนี้นะครับ ที่ผมมาเมาส์ชี้นี่ครับ snap size ตรงนี้ฮะ จะ 0.127 มิลลิเมตรนะครับ ให้เปลี่ยนเป็น 2.50 มิลลินะครับ เพราะการขยับ 2 ครั้ง ครั้งหนึ่งจะเป็น 2.50 ครั้งที่ 2 ก็จะกลายเป็น 2.50 รวมกับ 2 ครั้งก็คือ 5 มิลพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นผมเอา pad ที่ 2 มาก่อนนะครับปึ๊บ pad ที่ 2 นะ มาผมมาวางซ้อนก่อนนะซ้อนกับ pad ที่ 1 ก่อนนะครับ แล้วผมขยับมาครั้งหนึ่งปุ๊บ 2.5 แล้วก็ขยับไปข้างบนอีก 2.5 แล้วขยับไปอีก 2.5 กลายเป็นเท่าไหร่ครับ 5 พอดีนะครับ หลังจากนั้นผมก็มาวาง pad ที่ 3 ต่อครับ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ บางคนจะทำให้เหมือนผมก็ได้แล้วแต่นะครับ pad ที่ 3 ครับ ผมขยับมาซ้ายขวามือปุ๊บ 2.5 ขยับมาอีกครั้งหนึ่ง 2.5 รวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ 5 มิลพอดีนะครับ ผมก็วางปุ๊บแล้วก็คลิกขวาหายไปครับ ถ้าเราดู pad ถ้ามันใหญ่ขึ้นเราก็สามารถย่อให้มันเล็กลงได้นะครับผมครอบทั้งหมด 3 pad นะครับ เพราะฉะนั้นผมกลับไปเปลี่ยนตรงนี้เป็นมิลกันนะครับ จาก 100 เท่าไหร่ครับ 110 มิลผมขอเป็นสักสมมติอยู่ที่สัก 95 มิล ปุ๊บ pad จะเล็กลงนะครับประมาณนี้ เราลองไปเช็คดูซิว่ามันอย่าลืม save นะครับ เช็คดูซิว่ามันแต่ละ pad มันห่างกัน 2.5 จริงโทษทีห่างกัน 5 มิลลิเมตรจริงหรือเปล่าครับ ผมมี ตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับในเครื่องมือตัวนี้ที่เขียนว่า dimension นี่นะครับ คลิกเข้ามาปุ๊บ ผมจะขอเปลี่ยน จุดนี้ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วเป็น มิลก่อนเป็นมิลลิก่อนนะครับ และก็เลือกตัวนี้ครับ มาเช็คดูนะครับว่ามันใช่ 5 มิลลิหรือเปล่านะครับผมคลิกตรงนี้ปุ๊บนะครับปุ่มนี้ครับมาที่ pad 3ครับ คลิกหนึ่งนะครับผมยกไปนิดนึง ปุ๊บเห็นไหมครับ ตัวเลขบอกว่า 5.00 mm ก็คือ 5 มิลลิเมตรนะครับ ทีนี้เราไปเช็คระหว่างขา 1 3 ห่างจาก 2 ใช่ 5 ด้วยหรือเปล่านะครับผมก็เอามาเหมือนเดิมครับ นี่ ตรงนี้นะครับ พอดีเป๊ะเลยครับปึ๊บขึ้นมาข้างบน ปึ๊บ ดูใช่ 5 ไหมนี่ครับ 5.0 เหมือนกันแสดงว่า pad เนี้ยผมทำตามที่ได้มาจาก Data Sheet ได้เรียบร้อยทุกอย่างครับ เพราะนั้นไม่มีการเพี้ยนแน่นอนครับ หลังจากนั้นผมกลับไปเปลี่ยน snap size ตรงนี้นะครับ ให้มาเป็น default เหมือนเดิมก็คือ 0.127 ครับ เพื่อง่ายสะดวกต่อที่เราที่จะวาดรูปนะครับ ผมก็ไปเลือกต่อไปครับ ก็ผมก็ไปเลือก layer ตัวนี้เป็นสีเหลืองครับ หลังจากนั้น ผมก็ จากการวาดรูปให้มันนะครับ ถ้าเราวาดแบบนี้ครับ มันก็จะไม่ละเอียดเท่าไหร่ครับ มันจะใหญ่หยาบหนึ่งเพราะฉะนั้นผมขอเปลี่ยนตัวนี้นะครับ snap size ตัวนี้ครับเป็น 0.1 แล้ว grid size ตัวนี้ครับ ขอเปลี่ยนเป็น 0.5 ให้มันเนี้ยเห็นไหมพอเปลี่ยน grid size ปุ๊บครับ ไอช่องสี่เหลี่ยมนั้นมันจะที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 ประมาณถ้าทีทีเนี้ยเราจะสามารถอะไรครับ วาดละเอียดได้นะครับอ่ะผมก็ไปเอาลายมาวาดเลยนะครับ อ่ะเป็นตรงกลางเรียบร้อยนะ หลังจากนั้นผมก็ save ครับ save เสร็จเรียบร้อยครับ อ่ะเราได้ ตัว Footprint มาเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราก็กลับไปที่ ตัว component หรือตัวสัญลักษณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้นะครับ ว่า มันตัวนี้มันยังไม่มี Footprint ครับ ให้เราไปเลือกเมนูที่เขียนว่า Footprint ตัวนี้ครับ คลิกไปทีหนึ่ง แล้วตรงนี้ครับ search Footprint ตัวนี้ครับให้เราพิมพ์ไปว่า ค่าชื่อที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับผมตั้งไว้ตรงไหนครับ ตั้งใน VR 103 Trimpot ตัวนี้ครับ ผมก็พิมพ์เป็น VR 103_Trimpot ไปเลยครับ ผมมา enter ก่อนครับว่ามีมาไหมครับ นี่ครับมาแล้วใช่ไหมครับ VR 103 Trimpot KNP my 68นี่ตัวนี้น่าจะเป็นตัวนี้ครับ ลองคลิกเข้าไปดูว่าใช่ป่ะนะคลิกปุ๊บ ใช่ครับเห็นไหมครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปปุ๊บมันก็จะวิ่งไปต่อเชื่อมโดย อัตโนมัติกับไอ้ตัวเจ้าตัวสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้เพราะว่าผมใส่เนี่ย KNP โลโก้ตัวนี้เข้าไปเห็นไหม ขา1ก็ต่อกัน1 2ก็ต่อกับ2แล้วก็3ก็ต่อกับ3หลังจากนั้นเราก็กดปุ่ม อัปเดต Footprint ไปนะครับปุ๊บเรียบร้อยครับ แล้วก็ปิด ไปเลย แล้วก็เราไปดูหน้าที่เราจะ test นะครับ เปิดโปรเจกต์ตัวใดตัวหนึ่งมาก็ได้ครับ ผมก็ไปเลือกตัวเดิมครับ เลือกที่ Library ครับ หลังจากนั้นผมก็ไปหาตัวเมื่อกี้นะครับ ว่าใช่หรือไม่ ลืมไปนะ ฝั่งนี้ครับ ต้อง save อีกหนึ่งครั้งก่อนนะครับ หน้านี้นะครับ หน้าที่เป็นตัวสัญลักษณ์นะครับ ให้นักเรียน save ครั้งหนึ่งก่อน หลังจากนั้นเราก็ไป test ดูได้แล้วนะครับผมเลือกมานะครับ เห็นไหมครับ มันโผล่มาแล้วเรียบร้อยแล้ว ตัวแรกนี่นะครับ VR Trimpot เนี่ย KNP 68ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ ผมก็หยิบมาใช้ได้เลยครับ paste ขึ้นมาเลย วางเลยครับ เห็นไหม อ่ะลองไปเช็คซิมี Footprint ไหมยังครับ มาแน่นอนแล้วครับ เห็นไหมครับ มาเรียบร้อยแล้วครับเห็น Footprint ตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเอาไปใช้งานได้แล้วนะครับอ่ะลองเอาไปต่อกับอุปกรณ์ตัวอื่นๆที่มากับวงจรซิผมเอา LED มา อ่ะลองเอา LED มานะฮะ ใส่ ลองเอาทรานซิสเตอร์มาใส่ประมาณนี้ครับลองไปต่อดูครับ ผมลองเช็คดูนะครับนี่ฮะ ต่อได้ครับไม่มีปัญหาครับเห็นไหมฮะ นี่ฮะ นี่ครับสามารถไปใช้งานได้นะครับ วิธีการสร้าง Footprint ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นตอนนั้นก็ save แล้วก็ปิดไปได้เลยครับเห็นไหมครับเราก็ได้ Footprint ออกมาใช้งานเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้น คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปเราก็มาสร้างอุปกรณ์ตัวต่อไปที่ เราอยากจะได้ตัวไหนแล้วก็สามารถมา create Footprint กับสามารถมาสร้างเป็นตัว symbol หรือสัญลักษณ์นี้ออกมาใช้งานเองได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ